ช่าง parquet ปรีชา ขัดพื้นไม้จริงทุกชนิดทุกขนาดนะคะ ด้วยระบบไร้ฝุ่นนะคะ เครื่อง FG Tornado จากประเทศเยอรมนีค่ะ ขัดเก็บฝุ่นได้ถึง 95% กันเลยทีเดียวเนาะ โทรไปหาพี่ปรีชาได้นะคะ ถ้าคุณคิดจะปูพื้นไม้ ช่าง parquet ปรีชา ขัดพื้นไม้จริงทุกชนิดทุกขนาดนะคะ ด้วยระบบไร้ฝุ่นนะคะ เครื่อง FG Tornado จากประเทศเยอรมนีค่ะ ขัดเก็บฝุ่นได้ถึง 95% กันเลยทีเดียวเนาะ โทรไปหาพี่ปรีชาได้นะคะ ถ้าคุณคิดจะปูพื้นไม้นะคะ ทั่วประเทศ ภาคเหนือเราก็ไป ภาคใต้เราก็มา ภาคอีสานเราก็ไป ตันอยู่ที่ไหนเราไม่เกี่ยว เราไปปูพื้นให้เติ้นถึงบ้าน <laughs> โทรไปหาพี่ปรีชา คุณจะได้คำตอบทุกเรื่องเลยนะคะ